สามวิธีแก้ปัญหาหน้าเหียกหน้าแห้งหน้าลอกช่วงหน้าหนาว หลายคนนะครับถ้าเป็นหน้ามันช่วงนี้จะแบบเป็นอะไรที่ love มากเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนที่หน้ามันจะหน้าพอดีแต่กลับกันนะครับคนที่หน้าแห้งจะแห้งมากหน้าบางคนแบบลอกแดงแห้งบางคนปากแห้งด้วยนะครับผมมีวิธีการง่ายๆนะครับที่ผมใช้ในการช่วยคนไข้ที่คลินิกนะครับข้อที่หนึ่งผมบอกว่าช่วงนี้งดใช้โฟมล้างหน้าที่มีฟองชั่วคราวหลายคนก็จะคิดในใจว่าแล้วฉันจะใช้อะไรดีใช้พวก cleansing ต่างๆที่ไม่มีฟองส่วนใหญ่ก็อยู่ในรูปเป็นครีมทาทาทาแล้วก็เช็ดออกแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นแบบเจลล้างหน้าที่ไม่มีฟองก็ได้นะครับปกติผมจะใช้เจลล้างหน้าที่ไม่มีฟองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือเป็นหน้าร้อนก็ตามเพราะผมอะไม่อยากให้ความชุ่มชื้นมันออกไปจากผิวเนื่องจากฟองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีฤทธิ์เป็นด่างเป็นส่วนใหญ่เกือบทุกยี่ห้อเลยเสร็จปุ๊บพอมันดึงความชุ่มชื้นออกไปจากผิวมันทำให้หลังล้างหน้าเราหน้าแห้งตึงแล้วก็มีริ้วรอยเล็กๆๆๆโอ้โหแล้วบางคนนะพอหน้าหนาวมากๆอย่างเช่นปีนี้นะครับโหหน้าแห้งลอกนะครับแสบเลยนะครับข้อที่สองนะครับคือการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปเติมความชุ่มชื้นเนี่ยระหว่างวันสำคัญมากเลยเราต้องใส่ผลิตภัณฑ์บางอย่างเข้าไปเพื่ออมความชุ่มชื้นให้ได้แล้วผลิตภัณฑ์ที่อมความชุ่มชื้นได้ดีส่วนใหญ่มันก็จะมีไฮยาเป็นส่วนประกอบอันนี้ราคาแพงหน่อยรองลงมาอาจจะเป็นพวกคอลลาเจนที่สามารถทำให้เป็นโมเลกุลเล็กๆแล้วเติมเข้าไปอันที่สามก็คือเป็นพวก wheat protein หรือโปรตีนจากข้าวสาลีนะครับซึ่งตัว wheat protein เนี่ยผมจะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของคลินิกที่ชื่อว่าลิปเจลนะครับใครอยากดูตัวอย่างนะครับหรืออยากสั่งซื้อก็พิมพ์คำว่าริ้วรอยนะครับแล้ว เอ ไอ ผมเนี่ยก็จะส่งข้อความให้ทาง inbox แล้วคุณก็สามารถสั่งซื้อกับทีมงานได้นะครับข้อที่สามนะครับถัดมาก็คือนอนให้หน้าเปียกเลยหลายคนบอกว่าต้องทาครีมพอดีผมบอกว่าไม่ได้เนื่องจากคุณเป็นคนหน้าแห้งมากเวลาคุณทาครีมพอดีสังเกตไหมตื่นมาตอนเช้าจะหน้าแห้งเพราะว่าอะไรคุณไม่ได้นอนอยู่ในอากาศปกติช่วงนี้คือหน้าหนาวแล้วแถมนะคนไทยนั้นหน้าหนาวก็ยังเปิดแอร์ด้วยแล้วในห้องแอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอากาศค่อนข้างแห้งอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่ผมใช้ก็คือคุณมีครีมยี่ห้อไหนก็ตามคุณโปะไปเลยโปะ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 โบกให้หน้าเนี่ยชุ่มหน้าเปียกเลยแบบโบกจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าครีมมันไม่ซึมขีดเส้นใต้ตรงนี้ครับโบกจนกระทั่งรู้สึกว่าครีมมันไม่ซึมแล้วนั่นแหละคือความพอดีของการทำให้หน้าเปียกตอนเช้าเสร็จปุ๊บบางคนบอกว่าขนาดโบกไปเท่าไหร่มันก็ตื่นมาตอนเช้าก็ยังแห้งนิดๆผมมีเทคนิคนะคุณสามารถเอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่าเอาเป็นน้ำมันมะกอกเนี่ยทาบนหน้าบางๆหรืออาจจะเป็นพวก baby oil ก็ได้ทาบางๆเพื่อป้องกันอะไรครับป้องกันไม่ให้ผิวมันระเหยนะดังนั้นเวลาที่เรานะครับเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บมันจะง่ายทันทีเลยผมวาดรูปให้ดูง่ายๆนะครับปกติเนี่ยผิวคนเราเป็นแบบนี้ ผิวคนเราเนี่ยมันพร้อมจะระเหยเอาน้ำขึ้นไปในอากาศอยู่แล้วดังนั้น ถ้าเรานะครับไม่ทำลายความชุ่มชื้นโดยการที่ใช้โฟมล้างหน้าหรือ cleansing นะครับที่มันไม่มีฟองนะครับความชุ่มชื้นก็จะยังคงอยู่ แต่มันก็ยังระเหยได้บางส่วนดังนั้น เราต้องเติมมันเข้าไปนะครับทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเติมความชุ่มชื้นเข้าไปครับให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นหนาๆไว้ในผิวเสร็จปุ๊บก่อนนอนเนี่ยคุณทาครีมหนาๆอย่างเช่นที่ผมทาครีมก่อนนอนก็จะเป็นพวก Moisturizer Intensive Cream ทาไว้หนาๆครับเพื่อป้องกันไม่ให้ Moisturizer มันระเหยเสร็จปุ๊บบางคนผิวแห้งแบบพิเศษ คุณก็ทาน้ำมันลงไปครับ อีกชั้นหนึ่งคุณเห็นไหมครับว่าพอเรา มีความชุ่มชื้นมากพอต่อให้มันระเหยออกไป มันจะระเหยไปบางส่วน แต่ไม่ทำให้หน้าคุณแห้งนะครับ ดังนั้นรักแฟนๆทุกคนนะครับ อยากให้แฟนทุกคนเนี่ยผ่านช่วงหน้าหนาวไปได้โดยที่หน้าไม่เหียก หน้าไม่แห้ง หน้าไม่ลอกแดงนะครับ ใครชอบไอเดียเกี่ยวกับความงามทั้งภายในและภายนอกเราเจอกันในช่องหมอทีม Doctor Team ทั้งใน Facebook YouTube และ ไอ จี นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ